สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนสงสัย การดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นตอนเช้าดีต่อสุขภาพจริงหรือไม่ แต่ก่อนอื่นขอเล่าเรื่องจริงของนิรันดร์ชายวัย 32 ปีจากเชียงใหม่ เขาเป็นพนักงานออฟฟิศที่ยุ่งวุ่นวาย มักรู้สึกเหนื่อยล้าจากงานและการกินที่ไม่ดีต่อสุขภาพ วันหนึ่ง นิรันดร์อ่านเจอบนอินเทอร์เน็ตว่าการดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นทุกเช้า สามารถเพิ่มพลังงานช่วยย่อยอาหาร และถึงขั้นลดน้ำหนักได้ เขาตื่นเต้นและลองทำทันที นิรันดร์ผสมน้ำผึ้งกับน้ำร้อน ใส่มะนาว 2-3 ชิ้น และดื่มแทนอาหารเช้า แต่หลังจากไม่กี่สัปดาห์ แทนที่จะรู้สึกกระปรี้กระปร่า เขากลับหิวเร็วขึ้น รู้สึกอ่อนเพลีย และน้ำหนักไม่ลด แถมยังเพิ่มขึ้น 2 กิโล นิรันดร์เริ่มสงสัยว่าฉันทำอะไรผิดไป น้ำผึ้งไม่ใช่ยาวิเศษหรอ ทุกคนเคยเจอสถานการณ์แบบนิรันดร์บ้างไหม ได้ยินว่าวิธีไหนดีก็ลองทำทันที แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง ลองคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ของคุณด้านล่างนะ วันนี้เราจะมาค้นหาความจริงเกี่ยวกับการดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นตอนเช้า มันเป็นกุญแจสู่สุขภาพที่ดีจริงหรือเป็นแค่ยาหวานๆที่อาจมีข้อเสียซ่อนอยู่ และที่สำคัญทำยังไงให้ใช้น้ำผึ้งได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้มันเป็นเพื่อนคู่สุขภาพของเรา มาค้นหาคำตอบกันเลย น้ำผึ้งคืออะไรที่ทำให้คนทั่วโลกหลงรัก ตั้งแต่แม่บ้านในกรุงเทพไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพทั่วโลก น้ำผึ้งไม่ใช่แค่อาหารรสหวาน แต่เป็นของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติที่ผึ้งงานสร้างจากน้ำหวานของดอกไม้ ส่วนประกอบของน้ำผึ้งคือขุมทรัพย์แห่งโภชนาการ ประมาณ 80% เป็นน้ำตาลธรรมชาติ เช่นฟรุกโตสและกลูโคสที่ให้พลังงานอย่างรวดเร็ว 18% เป็นน้ำ และอีก 2% เป็นวิตามิน เช่น B6 ซีแร่ธาตุ เช่น โพแทสเซียม แคลเซียม และสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ เช่น ฟลาโวนอยด์และโพลีฟีนอล สารเหล่านี้ทำให้น้ำผึ้งกลายเป็น superfood ที่ช่วยย่อยอาหารโรคเสริมภูมิคุ้มกันและบำรุงผิวให้สวยงาม แต่ทำไมการดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นตอนเช้าถึงกลายเป็นเทรนด์ ลองนึกภาพ คุณตื่นมาหลังนอนหลับยาว ร่างกายต้องการพลังงานเบาๆเพื่อเริ่มวันใหม่ น้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งไม่เพียงแค่อร่อยและดื่มง่าย แต่ยังช่วยปลุกระบบย่อยอาหาร กระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ และทำให้กระเพาะอาหารรู้สึกสบาย นอกจากนี้ สารต้านอนุมูลอิสระในน้ำผึ้งยังช่วยร่างกายต่อสู้กับอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงต่อการอักเสบ และช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ใครจะไม่อยากเริ่มวันใหม่ด้วยเครื่องดื่มที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์จริงไหม และนี่คือคำถามสำหรับคุณ คุณเริ่มวันใหม่ด้วยอะไร กาแฟ ชา หรือแค่น้ำเปล่า แชร์ในคอมเมนต์เลย เพราะนิสัยตอนเช้าส่งผลต่อสุขภาพของคุณมากกว่าที่คิด อย่างไรก็ตาม การดื่มน้ำผึ้งไม่ได้แปลว่าคุณจะได้ประโยชน์ทั้งหมดนี้ มีความจริงที่หลายคน เช่น นิรันดร์ในเรื่องของเรา มักมองข้าม วิธีที่คุณใช้น้ำผึ้งจะเป็นตัวตัดสินว่ามันจะเป็นเพื่อนหรือศัตรูต่อสุขภาพ เพื่อให้น้ำผึ้งทำงานได้อย่างเต็มที่ คุณต้องรู้วิธีผสมที่ถูกต้อง ปริมาณที่เหมาะสม และที่สำคัญต้องหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดทั่วไป แล้วจะดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นอย่างถูกต้องได้อย่างไร มาดูกันต่อ ต่อไปคือส่วนสำคัญที่สุด ทำอย่างไรให้ดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นอย่างมีหลักการ เพื่อให้มันดีต่อสุขภาพจริงๆ โดยไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น ถ้าคุณคิดว่าแค่ตักน้ำผึ้ง1ช้อน ผสมน้ำแล้วดื่มก็จบ คุณอาจพลาดสิ่งสำคัญ มาดูขั้นตอนที่ชัดเจน เพื่อเปลี่ยนน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นตอนเช้า ให้เป็นนิสัยที่ดีต่อสุขภาพจริงๆ ขั้นแรกใส่ใจเรื่องอุณหภูมิของน้ำ น้ำผึ้งมีเอนไซม์ธรรมชาติ วิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระ แต่สารเหล่านี้ไวต่อความร้อนสูง ถ้าคุณผสมน้ำผึ้งกับน้ำร้อนเกิน 60 องศาเซลเซียส สารอาหารที่มีค่าจะถูกทำลาย และน้ำของคุณจะกลายเป็นแค่น้ำหวานธรรมดา เคล็ดลับคือใช้นะน้ำอุ่นประมาณ 3540 องศาเซลเซียส ซึ่งอุ่นพอที่จะกระตุ้นการย่อยอาหาร แต่ไม่ทำลายคุณค่าทางโภชนาการของน้ำผึ้ง วิธีตรวจสอบง่ายๆ คือหยดน้ำลงบนข้อมือ ถ้ารู้สึกอุ่นแต่ไม่ร้อนจัด แสดงว่าอุณหภูมิเหมาะสมแล้ว ถัดมาอัตราส่วนการผสมเป็นสิ่งสำคัญ ช้อนชาน้ำผึ้ง 1 ช้อน หรือประมาณ 5 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำอุ่น 150 มิลลิลิตร เป็นปริมาณที่เหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่ จิบทีละน้อยเพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้น แทนที่จะดื่มรวดเดียวหมดแก้ว อยากเพิ่มรสชาติ ลองใส่มะนาวฝานบางๆ 2-3 ชิ้น แต่ระวังอย่าบีบมะนาวมากเกินไป เพราะกรดในมะนาวอาจระคายเคืองกระเพาะอาหาร โดยเฉพาะตอนท้องว่าง เคล็ดลับเล็กๆ ถ้าอยากได้ประโยชน์เพิ่ม ลองใส่ขิงสดฝานบางๆลงไป ขิงไม่เพียงทำให้ร่างกายอบอุ่น แต่ยังช่วยลดการอักเสบและปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด แต่สิ่งสำคัญสุดๆ คือ ห้ามใช้น้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นแทนอาหารเช้า หลายคน เช่น นิรันดร์ในเรื่องของเรา คิดผิดว่าการดื่มน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอสำหรับเริ่มวันใหม่ ความจริงคือน้ำผึ้งให้พลังงานเร็วจากน้ำตาลธรรมชาติ แต่ร่างกายต้องการอาหารเช้าที่สมบูรณ์ด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน โปรตีนไขมันดี และไฟเบอร์ เพื่อรักษาพลังงานตลอดทั้งวัน ถ้าคุณข้ามอาหารเช้า ระดับน้ำตาลในเลือดอาจพุ่งสูงแล้วลดลงเร็ว ทำให้คุณหิวจัดและอาจกินมากเกินไปในมื้อเที่ยง คุณข้ามอาหารเช้าบ่อยแค่ไหน ลองแชร์นิสัยของคุณในคอมเมนต์ และบอกเราว่าคุณคิดยังไงเกี่ยวกับการผสมน้ำผึ้งกับอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพ สุดท้าย เลือกน้ำผึ้งที่มีคุณภาพสูง น้ำผึ้งบริสุทธิ์ที่ไม่ผ่านการแปรรูปด้วยความร้อน หรือผสมสารอื่นจะให้ประโยชน์สูงสุด เวลาซื้อตรวจสอบฉลาก และเลือกน้ำผึ้งจากฟาร์มผึ้งที่น่าเชื่อถือ หรือแบรนด์ที่มีชื่อเสียง คุณสามารถทดสอบด้วยวิธีพื้นบ้าน หยดน้ำผึ้งลงในแก้วน้ำ ถ้าหยดน้ำผึ้งจมลงก้นแก้วโดยไม่ละลายทันที แสดงว่าเป็นน้ำผึ้งคุณภาพดี ตอนนี้คุณรู้ วิธีผสมและใช้น้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นอย่างถูกต้องแล้ว แต่ทุกคนสามารถดื่มเครื่องดื่มนี้ได้หรือไม่ และจะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่อาจทำให้น้ำผึ้งกลายเป็นศัตรูต่อสุขภาพได้อย่างไร ติดตามต่อเพื่อ ค้นหาข้อควรระวัง และกลุ่มคนที่ต้องระมัดระวังเมื่อใช้น้ำผึ้ง เราได้รู้วิธีผสมน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อเริ่มวันใหม่แล้ว แต่แค่ทำถูกวิธีก็เพียงพอหรือไม่แน่นอน น้ำผึ้งถึงจะเป็นของขวัญจากธรรมชาติ แต่ถ้าใช้ผิดวิธีหรือไม่เหมาะกับร่างกาย อาจก่อให้เกิดปัญหาที่ไม่ต้องการ วันนี้เราจะมาดูข้อควรระวังสำคัญ เพื่อให้แน่ใจว่าน้ำผึ้งจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อสุขภาพ และที่สำคัญ กลุ่มคนไหนที่ต้องระวัง เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ก่อนอื่นพูดถึงปริมาณการใช้น้ำผึ้งมีน้ำตาลธรรมชาติถึง 81% ซึ่งส่วนใหญ่เป็นฟรุกโตสและกลูโคส นั่นหมายความว่าแค่ช้อนชาน้ำผึ้ง 1 ช้อนก็ให้พลังงานประมาณ 20 แคลอรี่ และน้ำตาลในปริมาณมาก ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ ผู้ใหญ่ที่มีสุขภาพดีควรใช้ไม่เกิน 5 1 0 มิลลิลิตรต่อวัน หรือประมาณ 1-2 ช้อนชา ถ้าคุณดื่มมากเกินไป เช่น 3-4 ช้อนต่อวัน น้ำตาลส่วนเกินอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ส่งผลให้รู้สึกหิวเร็วขึ้น และอาจอยากกินของหวานมากขึ้น คุณใช้น้ำผึ้งทุกวันหรือไม่ และใช้ปริมาณเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์บอกเราเพื่อมาคุยกันว่าระดับที่คุณใช้เหมาะสมหรือยัง ข้อผิดพลาดอีกอย่างที่หลายคนทำคือการใช้ประโยชน์จากน้ำผึ้งมากเกินไป ในช่วงลดน้ำหนัก น้ำผึ้งถึงจะเป็นธรรมชาติ แต่ก็ยังเป็นแหล่งแคลอรี่ที่สำคัญ ถ้าคุณกำลังพยายามลดน้ำหนัก การดื่มน้ำผึ้งมากเกินไป อาจทำให้แคลอรี่เกินทำเป้าหมายของคุณยากขึ้นนะ แทนที่จะพึ่งน้ำผึ้งเพียงอย่างเดียว ควรรวมมันเข้ากับอาหารที่สมดุล ลดน้ำตาลแปรรูป และออกกำลังกายเพิ่ม คุณเคยคิดว่าน้ำผึ้งเป็นยาวิเศษสำหรับการลดน้ำหนักหรือไม่ แชร์ความคิดของคุณในคอมเมนต์ เพราะเราจะช่วยกันเคลียร์ความลดน้ำหนักเข้ากับน้ำผึ้ง เพราะเราจะช่วยกันเคลียร์ความผึงนะครับ เข้าใจผิดที่พบบ่อย ต่อไปพูดถึงกลุ่มคนที่ต้องระวังน้ำผึ้ง อันดับแรกเด็กอายุต่ำกว่า 1 ปีห้ามกินน้ำผึ้งเด็ดขาด เพราะน้ำผึ้งอาจมีสปอร์ของแบคทีเรีย Clostridium botulinum ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใหญ่ แต่สามารถก่อให้เกิดการเป็นพิษร้ายแรงในเด็กเล็ก เนื่องจากระบบย่อยอาหารของเด็กยังไม่สมบูรณ์ ถ้าคุณมีลูกเล็กต้องตรวจสอบส่วนผสมในอาหารอย่างระวัง เพื่อป้องกันการให้เด็กกินน้ำผึ้งโดยไม่ตั้งใจ ต่อมาผู้ป่วยเบาหวานต้องระวังเป็นพิเศษ น้ำผึ้งถึงจะเป็นน้ำตาลธรรมชาติ แต่ก็ยังทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ถ้าคุณเป็นเบาหวานและอยากใช้น้ำผึ้ง ควรปรึกษาแพทย์และใช้ในปริมาณน้อยมาก พร้อมทั้งตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นประจำ ผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรืออ้วน ก็ควรจำกัดการใช้ เพราะพลังงานจากน้ำผึ้งอาจสะสมและทำให้น้ำหนักเพิ่ม ถ้าไม่ควบคุมดี สุดท้าย ถ้าคุณเคยแพ้เกสรไม้ น้ำผึ้ง หรือผลิตภัณฑ์จากผึ้ง ควรลองใช้ในปริมาณเล็กน้อยก่อน เพื่อตรวจสอบปฏิกิริยาของร่างกาย เพราะอาการแพ้อาจทำให้คันผื่นขึ้น หรือถึงขั้นหายใจลำบาก แต่ไม่ต้องกังวล ถ้าคุณใช้น้ำผึ้งอย่างถูกวิธี มันยังให้ประโยชน์ที่ยอดเยี่ยม นอกจากช่วยย่อยอาหารและเสริมภูมิคุ้มกัน น้ำผึ้งยังช่วยบรรเทาอาการไอ ปรับปรุงการนอนหลับถ้าผสมกับนมอุ่นก่อนนอน และยังช่วยสมานแผลเล็กๆ เมื่อทาผิวหนัง สิ่งสำคัญคือต้องจำว่าน้ำผึ้งไม่ใช่ยาครอบจักรวาล แต่เป็นอาหารเสริม กุญแจคือการใช้ในปริมาณที่เหมาะสม และรวมเข้ากับวิถีชีวิตที่สมดุล คุณใช้น้ำผึ้งเพื่ออะไร นอกเหนือจากการดื่มหรือไม่ อาจจะเป็นการดูแลผิว บรรเทาอาการไอ หรือสูตรเฉพาะตัว แชร์เคล็ดลับของคุณในคอมเมนต์ เพื่อให้เราได้เรียนรู้กัน ในส่วนต่อไปเราจะมาดูวิธีที่สร้างสรรค์ในการนำน้ำผึ้งมาใช้ในชีวิตประจำวัน และทำให้มันกลายเป็นส่วนสำคัญในเส้นทางดูแลสุขภาพของคุณ ตอนนี้คุณรู้วิธีใช้น้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นอย่างถูกต้อง และข้อควรระวังเพื่อหน อีกเลี่ยงความเสี่ยงแล้ว แต่น้ำผึ้งไม่ได้จำกัดอยู่แค่การดื่มน้ำอุ่น ตอนเช้ามาดูวิธีที่สร้างสรรค์ในการนำน้ำผึ้งมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้คุณใช้ประโยชน์จากของขวัญหวานๆจากธรรมชาตินี้ได้เต็มที่ อย่างแรกลองใช้น้ำผึ้งเป็นสารให้ความหวานตามธรรมชาติในอาหาร แทนน้ำตาลแปรรูป คุณสามารถใส่น้ำผึ้ง1ช้อนลงในข้าวโอ๊ตสมูทตี้หรือชาสมุนไพร มันไม่เพียงเพิ่มรสชาติ แต่ยังเติมสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างที่ 2 น้ำผึ้งเป็นส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมสำหรับการดูแลผิว ผสมน้ำผึ้ง1ช้อนกับโยเกิร์ตไร้น้ำตาล มาสก๊อกหน้าทิ้งไว้ 15 นาที คุณจะรู้สึกถึงผิวที่นุ่มนวลขึ้นด้วย คุณสมบัติต้านแบคทีเรียและให้ความชุ่มชื้นของน้ำผึ้ง สุดท้าย ถ้าคุณมีอาการไอเล็กน้อยหรือนอนไม่หลับ ลองผสมน้ำผึ้ง1ช้อนกับนมอุ่นก่อนนอน นี่คือเคล็ดลับพื้นบ้านที่คนไทยหลายคนชื่นชอบ คุณเคยลองใช้น้ำผึ้งในวิธีที่พิเศษบ้างไหม อาจเป็นสูตรอาหาร เคล็ดลับความงาม หรือยาสมุนไพรแบบดั้งเดิม แชร์ไอเดียของคุณในคอมเมนต์เพื่อให้เราได้เรียนรู้กัน สรุปแล้วน้ำผึ้งเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมสำหรับสุขภาพ แต่ต้องใช้อย่างถูกวิธีในปริมาณที่เหมาะสมและเหมาะกับร่างกาย อย่าปล่อยให้ความเข้าใจผิดทำให้คุณเจอปัญหาแบบนิรันดร์ เริ่มลองวันนี้ด้วยน้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นที่ผสมอย่างถูกต้อง รวมเข้ากับวิถีชีวิตที่สมดุล และสัมผัสความแตกต่าง คุณพร้อมที่จะทำให้น้ำผึ้งเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางดูแลสุขภาพของคุณแล้วหรือยัง ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ให้เพื่อน และอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆ คอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไรต่อไป แล้วเราจะมาสร้างวิถีชีวิตที่สุขภาพดีขึ้นด้วยกันทุกวัน